สวัสดีครับผมช่างต้นทาทาชลบุรีอ่าเดี๋ยววันนี้เราเข้ามาดูกันอีกเคสหนึ่งฮะอ่ายกมาสดๆเลย เอ๊เดี๋ยวมาสตาร์ทดูก่อนนะเบื้องต้นนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกที อ่าเสียงแบบนี้คุ้นๆนะ อ่า สายพาน timing น่าจะมีปัญหาครับ อ่าพรุ่งนี้เดี๋ยวชำแหละให้ดูครับ ดูอาการคันนี้นะฮะสตาร์ทติดวืดๆนะฮะ โอเค อ่าเดี๋ยวเรามาเปิดอ่าฝาครอบ timing ดูนะว่าอาการเป็นยังไงบ้างนะอันนี้น่าจะไม่สายพานขาดก็สายพานข้ามร่องหรือว่าฟันรูดเนี่ยเดี๋ยวดูกันครับ อ่ามาดูอาการเบื้องต้นกันนะครับ สายพานขาดเนี่ยยุ่ยเลย สาเหตุหลักๆนะฮะลูกรอกตัวนี้เป็นรุ่นเก่านะตัวแรกเลยนะลูกรอกตัวนี้ แบบนี้เลิกใช้แล้วนะใช้ไม่ได้ครับ อืมนี่ก็ นี่ก็ตายเลยไหมลอกไปเลยนะ อืม ทำให้เครื่องเป็นแบบนี้นะ อ่าโอเคเดี๋ยวเปิดฝาดูอีกทีครับ มาดูความเสียหายนะครับ อ่า ดู ลูกปืนแตกละลายไหม้ติดเลยนะพังทั้งอันนี้ลูกรอกตัว ตัวตามนะฮะ timing ทาทา ซี เอ็น จี ตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่า อ่าเราจะไม่ได้ใช้นะตัวนี้ยกเลิกกันแล้วจะเปลี่ยนเป็นตัวอีกตัวรุ่นหนึ่งนะไม่ใช่แบบนี้นะหน้าตา นี่ลูกรอกตัว ตั้ง timing ดูนะฮะยับขนาดนี้เลย เพราะฉะนั้นเวลาเปลี่ยนสายพาน timing นะต้องเปลี่ยนชุดนี้ด้วยปั๊มน้ำ ชุด timing เปลี่ยนให้หมดนะ ที่บอกให้เปลี่ยนนะถ้าเทปเทปมันก็จะประมาณนี้ครับ อืม โอเค อ่ามาดูความเสียหายภายในกันนะครับ นะ คดเลยฮะหม่งโดนลูกสูบเต็มๆฮะตัวนี้เป็นรุ่นตัวแรกนะฮะฝาไม่โหนกวาล์วไม่หลบนะเนี่ยโดนเต็มๆเลย อ่าคดนะอันนี้ทั้งแถบแล้วอันนี้แปดตัวนะครับ อ่ามาดูซีลหลอดวาล์วพวกไอ้นี่ว่ามีอะไรบ้างฮะ โอเค อ่าสำหรับคันนี้นะฮะสายพานข้ามร่องนะฮะสายพานขาดนั่นเอง ลูกรอกตัวตั้งตัวตามตายนะครับอ่าอันนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะ อันนี้เปิดฝาไปเปลี่ยนวาล์ว ไอ ดี ไอเสียทั้งหมดสิบหกตัวนะครับแล้วก็เปลี่ยนซีลหลอดวาล์วใหม่เปลี่ยนชุดสายพาน timing ปั๊มน้ำนะมาติดเครื่องดูกันนะครับ อ่าเครื่องติดเดินนิ่งนะครับ ติดง่ายๆเลย อันนี้มีไฟโชว์นะครับ เดี๋ยวเราจะลบลบโค้ดให้ฮะ อืมเดี๋ยวลบไฟโชว์กัน อ่าเรียบร้อยฮะไฟโชว์หายไปแล้ว อ่าอันนี้เครื่องเดินนิ่งๆสวยๆเลย โอเคนะฮะ จบสวยๆเลยครับคันนี้ อ่า อันนี้เปิดยกมาเมื่อวานนะเมื่อวานเมื่อวานตอนกลางคืนนะครับตอนเช้าก็เปิดฝาเสร็จแล้วก็รีบเอาไปส่งโรงกลึงนะเปลี่ยนวาล์วใหม่หมดเลยฮะก็ซีลหลอดวาล์วสายพานไทมิ่งปั๊มนงปั๊มน้ำนะแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องหัวทงหัวเทียนอันนี้ก็เรียบร้อย พร้อมส่งนะอ่า สรุปเลยนะฮะสำหรับเคสนี้นะฮะอ่า สาเหตุหลักๆนะเกิดจากลูกรอกตัวตั้งและตัวตามนะฮะ ลูกปืนแตกนะไม่ทำงานเลยไปสีสายพานให้ขาดนะทำให้ขาดนะครับ จากนั้นเราได้ทำการเปิดฝาสูบนะฮะอ่าเอาไปส่งโรงกลึงนะฮะอันนี้เปลี่ยนวาล์วทั้งหมดสิบหกตัวนะฮะแล้วก็ซีลหลอดวาล์วด้วยนะฮะอันนี้ยกชุดใหม่เลยนะฮะเจียบาเจียวาล์วใหม่เสร็จเรียบร้อยครับอ่า ยกมาเมื่อคืนนะฮะเปิดเมื่อเช้านะฮะตอนเย็นนี้ก็เสร็จเลยนะครับอ่าของเราทีมงานเราโรงกลึงเราคุณภาพนะเราส่งปุ๊บก็เสร็จปั๊บนะฮะไม่ต้องกลัวไม่ต้องรอนานนะฮะ อ่า สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะฮะอ่าสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง นะฮะอ่า งานด่วนงานดีงานไวต้องที่นี่เลยนะจ๊ะ